ข้ออ้างยอดฮิตที่ทำให้ชีวิตจนลง แจ็คหม่าผู้เคยจนมาก่อน ตอนนี้เป็นมหาเศรษฐีระดับโลก ได้พูดถึงคนจนไว้อย่างน่าสนใจมาก คำพูดของเขาไม่ได้มีความหมายในเชิงดูหมิ่น เหยียดหยามคนจนแต่อย่างใด แต่เป็นการกระตุ้นให้คนจนได้คิดและรู้สึกตัว เพื่อที่จะได้ฮึกเหิมและจัดการชีวิตของตัวเอง ให้ห่างหายจากความจนไปตลอดกาล คำพูดของเขาสรุปได้ดังนี้ คนจนเป็นคนที่เอาใจยากที่สุด ต่อให้ทำงานหนักอีก10 ปี ก็ยังจนอยู่เหมือนเดิม ถ้าเราให้อะไรคนจนแบบฟรีๆ เขาจะคิดว่านี่คือกับดัก เราคงหลอกล่อจะเอาอะไรจากเขาสักอย่าง ถ้าเราบอกให้เขาลงทุนน้อยๆ คนจนก็จะบอกว่าทำเล็กๆ ก็จะได้กำไรนิดๆหน่อยๆ สู้ไม่ทำเลยดีกว่า ทำไปก็เสียเวลาเปล่า ถ้าเราบอกให้เขาลงทุนเยอะๆ คนจนก็จะบอกว่าจะไปเอาเงินตั้งมากมายที่ไหนมาลงทุน พวกเขาไม่มีเงินหรอก ไม่มีเงินทำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเราบอกให้เขาลองทำธุรกิจใหม่ๆ หรือเริ่มทำในแบบที่ไม่ซ้ำใคร เขาก็จะบอกว่าไม่มีประสบการณ์ ทำไปก็ไปไม่รอด ทำไปก็เจ๊ง ถ้าบอกให้เขาทำธุรกิจดั้งเดิมที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำมา เขาก็จะบอกว่ามันยาก มีปัญหาจุกจิกวุ่นวายเต็มไปหมด และก็เหนื่อยมากด้วย ถ้าบอกให้เขาทำธุรกิจใหม่ๆ พวกเขาก็จะบอกว่ามันคือธุรกิจขายตรง เขาไม่อยากลดตัวลงไปเดินหาลูกค้า แล้วคอยง้อให้คนอื่นมาซื้อของ ถ้าบอกให้เขาเปิดร้านขายของ เขาก็จะบอกว่าจะต้องนั่งเฝ้าหน้าร้านทั้งวัน จะไปไหนก็ไม่มีอิสระ อยากมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือหยุดยาวนานๆก็ไม่ได้ แจ็คหม่าบอกว่าคนพวกนี้มีอะไรก็ชอบถาม Google ชอบคุยและคบค้ากับพวกคนที่ล้มเหลวเหมือนตัวเอง และชอบคิดมากแต่ไม่ยอมลงมือทำอะไรสักอย่าง ทั้งชีวิตมีแต่คำว่ารอก่อน ดูก่อน ยังไม่พร้อมตอนนี้ ขอคิดดูก่อน สิ่งที่เล่ามาทั้งหมดคือวิธีคิดและทัศนคติการมองโลกของคนจน ที่มักจะอ้างไม่มีเงิน ไม่ชำนาญ เหนื่อย ยาก ไม่มีประสบการณ์ ดูก่อน ยังไม่พร้อม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนี้ ต่อไปชีวิตก็จะเป็นจริงดังที่แจ็คหมาว่าไว้ คนเหล่านี้ผ่านไปกี่ปีก็ไม่มีวันรวย และเป็นคนที่เอาใจยากที่สุด หากต้องการหลุดพ้นจากความจน ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดและทัศนคติเสียใหม่ ให้ตรงข้ามกับสิ่งที่เคยเป็นมา ถ้าบอกให้เปิดร้านขายของ ก็คิดเสียว่าได้เป็นอิสระ ได้อยู่กับบ้าน ไม่ต้องกลัวรถติด และคิดหาวิธีบริการลูกค้าในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง จะทำให้ร้านตัวเองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป หากมีคนมาแนะนำให้ทำธุรกิจดั้งเดิม ก็คิดซะว่าไม่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งที่พ่อแม่ได้วางรากฐานเอาไว้ เราก็เอามาต่อยอดหรือปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัย มันเป็นงานที่ท้าทาย หากมีคนมาแนะนำให้ทำอะไรเล็กๆ ก็คิดซะว่าการทำอะไรที่เริ่มจากเล็กๆ ถ้าพลาดขึ้นมาก็จะเสียหายไม่มาก และที่สำคัญคือ อย่ามีคำว่าแต่ดูก่อน หรือรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน เพราะถ้ารอให้พร้อมคุณจะไม่มีวันนั้น หากมีความคิดจะทำอะไร ให้ลงมือทำทันทีทำได้หรือไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะเมื่อได้ลงมือทำไปแล้ว สิ่งต่างๆจะตามมา แม้จะมีปัญหาและอุปสรรคก็ค่อยๆเรียนรู้และฝึกฝน เพราะไม่มีใครเริ่มต้นอะไรแล้วสำเร็จได้ทันที ไม่มีใครที่ค้าขายอะไรแล้วจะร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ต่อให้ตั้งใจมากขนาดไหนก็ต้องเผื่อใจและเผื่อเวลาไว้ด้วย ไม่ใช่หวังจะรวยเร็วและสำเร็จไว หากเราสามารถเปลี่ยนความคิดและทัศนคติใหม่ เราก็จะหลุดพ้นจากความจนไปได้ ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรืออีก10 ชาติ เราสามารถร่ำรวยได้ในชาตินี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ